สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำหุ่นยนต์แปลงร่างนะ ใช้ชื่อว่า Fighting Fight Together WarGod ชื่อยาวนะเนี่ย ก็ด้านหลังก็มีภาษาไทยให้ด้วยนะครับ มีมาให้อยู่ทั้งหมดสี่สีนะ แต่ว่าผมดูแล้วมันมีอยู่แค่สองแบบเท่านั้นเอง สองแบบสี่สี อ่า แค่ค้าสีกันมาให้เท่านั้นเองครับ อืม ในชุดก็จะมีอาวุธมาให้ด้วยนะ หุ่นสองตัว อันนี้ก็จะเป็นสีแดงกับสีเหลือง ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวกับสีฟ้า อ่า มีอาวุธมาให้ด้วย ก็น่าจะใส่ที่มือได้นะ เป็นปืนกลกับขวาน อืม อ่ะ ติดสกิต ติดสกอตเทป อ่ะ มาดูที่ตัวหุ่นดีกว่า พลาสติกบางไปสักนิดหนึ่งนะ ชุดนี้ วิธีการเปลี่ยนร่างก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยก็คือเอาตรงส่วน อ่า ขานี่ประกบเข้าด้วยกันครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะ อืม ส่วนอาแขนนี้เราก็อาดึงขึ้นมาเลย เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องหมุน หมุนก่อน อ่า หมุนก่อนแล้ว ดึงขึ้นมาทางนี้ พับแขนปิดเข้ามาครับ อืม เข้ามาตรงส่วนรถนะ ตรงนี้ก็พับขึ้นมาครับ แขนก็ดึงขึ้นมาเลย แล้วก็เอามาพับปิดตรงส่วนนี้ ตรงนี้ก็จะมีข้อต่อติดนะครับ อืม กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วได้แล้วเป็นรถ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะ ยังไง มันยกขึ้นได้ด้วย ยกขึ้นได้ดัดได้ อ้าว ถ้าไม่พับเข้าไม่ได้แล้วล่ะ อืม น่าจะเป็นรถอาขนขยะนะ ชุดนี้ เปลี่ยนร่างกลับก็ง่ายๆนะ แยกขาออกก่อนดีกว่า อ่า แล้วก็ดึงมือออกมาด้วย พับมือเข้าไปด้านหน้าครับ แล้วก็อาหมุนแขนลงมา ขาก็ยกลงมาเลยครับ เสร็จแล้ว แล้วก็เอาอาวุธนะครับ ใส่ที่มือนะ ใส่ได้หรือเปล่า อ่า ใส่ได้นะ อืม เสร็จแล้วคันนี้ เสร็จแล้วได้คันแรกแล้ว อ่า เดี๋ยวนะ มันเอียงหนักมาทางด้านหน้า อ่ะ มาดูหุ่นตัวที่สองกันบ้าง หุ่นที่ หุ่นตัวที่สองนี่ก็ง่ายพอๆกับคันแรกเลยครับ นะ ไม่ คือไม่ได้ต่างกันเลย เท้านี่ก็หมุนกลับพับนะครับ พับเก็บเท้าเข้าไป อ่า ขานี่ชิดประกบเข้าด้วยกันเลย อ่า ตรงส่วนหน้าอกพับขึ้นมาครับ พับขึ้นมานะ ตรงนี้เราก็ย่นแขนขึ้นมานะครับ ย่นแขนขึ้นมานะ เอาให้สั้นลงนะครับ เห็นด้านหลังด้วยเลย อืม แล้วเราก็เอาตรงส่วนนี้นะครับ หมุนขึ้นมานะ จะมีข้อต่อนะครับ ข้างในนะ อืม เอาให้ตรงนี้มันชิดกันเลยครับ ปิดเสร็จแล้ว ก็จะได้เป็นรถยนต์ แต่ผมติดใจตรงด้านหลังนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีข้อต่อไว้ให้ทำไม หรือสามารถเอามารวมร่างกันได้ด้วย แต่ว่าชุดนี้มีให้แค่สองแบบเท่านั้นเอง อ่ะ วิธีการเปลี่ยนร่างกลับเป็นหุ่นก็เหมือนกันนะ แยกออกมาเลยครับ แยกออกมาเลยนะ แขนนี้เราก็ดึงออกมานะครับ ย่น เอ้า ข้อต่อหลุดเฉยเลย อืม ไม่เป็นไร อ่ะ ย่นออกมาแบบนี้ อืม อ่ะ ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ดึงค่อยๆนะครับ ไม่งั้นข้อต่อจะหลุดนะ ดึงค่อยๆออกมาเลย พับหน้าอกลงมาครับ ตรงขานี้เราก็อ่า ดึงเท้าออกมาด้วย ครับ อืม เสร็จแล้วจะได้กลับมาเป็นหุ่นแล้ว ใส่อาวุธได้นะ แต่ชุดนี้ขยับอาศอกไม่ได้นะสิ มันเลยทำ ทำได้แค่นี้เอง ตั้งยากสักนิดนึง อ่ะ ได้อยู่ เราไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับ ชุดนี้นะ มีมาให้สองแบบ แบบละสองสี ตามภาพเลยครับ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ